หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องธงโภชนาการอาหารไปแล้วนะคะ คราวนี้เรายังต้องมารู้อีกค่ะว่าอาหารแต่ละจานที่เรารับประทานนั้นให้พลังงานแตกต่างมากน้อยกันอย่างไรค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ให้ทานเป็นบะหมี่แห้ง นะคะ
ก็ต้องมีน้ำมันอีก
อ่าเห็นไหม
มันมีแห้งเยอะ
มันก็มีอะไรอยู่คะ
มีน้ำหมูแดง
น้ำหวาน
มีน้ำน้ำน้ำในน้ำน้ำหมูแดงก็ต้องมี
น้ำมัน แดง น้ำตาล
น้ำตาลใช่ไหมเขาต้องเติมน้ำตาลเข้าไปด้วยเราเคยตวงกับเขาไหม
ไม่เคย
นอกจากไอ้ที่เขาทำน้ำน้ำหมูแดงแล้ว พี่ท่านก็ต้องเติมอะไรเข้าไปอีกคะ
กระเทียมเจียวกากหมู
สี่ร้อย
เห็นไหมเวลาที่เขา
น้ำมัน
คน
บะหมี่แห้งอ่ะเออ
น้ำมัน กระเทียมติด
น้ำมันอ่ะพี่ก็จะมีอะไรขอแคบหมูหน่อยขอกากหมูหน่อยหน่อยที่มันๆน่ะ
สี่ร้อยอะไรอาจารย์
เออมันจะได้อร่อย แล้วเวลาปรุงใส่อะไรให้อีกคะ น้ำตาลทีนี้
น้ำตาล
วิธีก็คือ อย่าปรุงน้ำตาลเข้าไปเยอะอย่างที่อาจารย์บอกว่าจากที่หนึ่งช้อนก็จะเหลือแค่ครึ่งช้อนนะคะบะหมี่นี้ได้สองสองทัพพีไหมประมาณเนี่ย
สองก้อน
ร้านนี้บังเอิญอะไรนะบะหมี่จับกังอ่ะ ก็เลยเยอะ
ก็สองก้อน
สองก้อนเท่ากับข้าวเท่าไหร่คะเมื่อกี้สองทัพพีไหมได้ไหมคะ
สองทัพพี ไม่ถึงนะ
อ่ะไม่ถึงเอาโชว์
ได้ถ้ากระจายออกมาได้อยู่นะ
อ่า จัด
มันเยอะอยู่
จัดเต็ม
เยอะเยอะอยู่ เขียนเยอะอยู่นะเยอะอยู่
อ่ะลองนะคะเดี๋ยวให้
ได้ได้สองทัพพีแหละ
อันนี้เราจะดูของจริง
เออเยอะอยู่ อัดไว้เนี่ย เยอะอยู่นะ เยอะได้นั่นแหละถูกได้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 
ได้ไหมคะพี่ทิพย์ขา เวลาตวงอย่าตวงเข้าข้างตัวเองนะ
อย่างนี้สองก้อน
อ่าสองแล้วนะอ่าผักเท่าไหร่ผักถึงทัพพีไหมคะวันนี้คะกินผักอ่าอาจจะบอกเขาว่า
ถึง
ขอลดบะหมี่เหลือก้อนเดียว
ผักเยอะ
ผักขอผักเพิ่มเป็นสองทัพพีแทนยอมไหมเนี่ยหรือว่าฉันฉันขาดทุนบะหมี่ไปแล้วฉันต้องเพิ่มเนื้อสัตว์ให้ฉันอีกใช่ไหมเออ
ๆไม่ยอม เพิ่มหมู เพิ่มหมู
อ่าหมูหมูได้ประมาณสองช้อนได้นะคะ
ห้าร้อย สี่ร้อย
ชามนี้ประมาณจานนี้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่คะหน้าม้าทำงานหน่อยเร็ว
สามร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยกว่า
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ สี่ร้อยไหม สามร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยเนี่ย
ถึงไหม อ่า สามร้อยห้าสิบคือบวกน้ำมันเข้าไปด้วยประมาณนะ แล้วก็เรากิน
ก็เติมเติมไปนั่นดิ
อ่ะ กลางวันกินมะละกอได้แค่นี้นะ ที่อาจารย์บอกครึ่งลูกอ่ะ
หกสิบคุณกิน
อันนี้หนึ่ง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 ส่วนให้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะคะหกสิบ
หนึ่งส่วนก็หกสิบ
ผลไม้ไปแค่จานเดียวยังเหลืออีกสองจานใช่ไหมที่เราจะกินได้วันนี้ใช่ไหมคะอ่าพอมื้อเย็นกลับบ้าน ข้าวประมาณกี่ทัพพีเอ่ย
ทัพพีครึ่ง ทัพพี ครึ่งทัพพี
อันนี้ตามสั่งเลยนะเนี่ย
โอ้มันมีกุ้งเลยโปรตีนเยอะ
จ้าอ่ะ
ทัพพีครึ่ง
น่าจะครึ่ง
ได้เท่าไหร่คะเอาตวงถ้าเวลาตวงข้าวต้องซุยก่อนเวลาตักข้าวที่หม้อต้องซุยก่อนนะคะบางคนเข้าข้างตัวเองฉันกินข้าวหนึ่งทัพพีแต่พี่ท่าเล่นมาเป็นก้อนเลย อ่ะซุยก่อนได้ไหม
ได้สองสองทัพพี
ได้ไหมคะ
สองทัพพี
ได้สองทัพพี
ได้โอเคไหม
เห็นป่ะ
อ่ะสองทัพพี
ปลาดุกสอง
พลังงานเป็นเท่าไหร่แล้วคะสองทัพพี ร้อยหกสิบแล้วเนาะวันนี้เราได้ค่าแป้งไปเท่าไหร่แล้ว จากตรงนี้ สอง
อืมบะหมี่บะหมี่
จากตรงนี้
แปด
สองจากตรงนี้อีกสองแสดงว่าวันนี้เรากินข้าวแป้งเกินไปยัง
เกิน
เกินไปแล้วหนึ่ง อ่ะเราอาจจะไปลดในส่วนของ บะหมี่ลงได้
บะหมี่เหลือก้อนเดียว
อ่าเห็นไหมคะ เวลาไปสั่งเนี่ยเวลาสั่งก็คือมันเป็นอาจจะเนี่ยเรารู้แล้วว่าบางบางร้านไม่ใช่นะบางร้านอาจจะข้าวสามทัพพีนะเคยสังเกตไหมคะบางร้านที่เขาให้ข้าวเยอะๆเราต้องบอกเขาว่าขอข้าวน้อยนะคะ
นี่ไขมันเกิน
วงเล็บกับเยอะ พูดเล่น อ่าทีนี้ในเนื้อในส่วนของผัก กุ้งสามตัว กุ้งนี้เป็นเนื้อสัตว์ที่ไขมันต่ำแต่ว่าคอเลสเตอรอลสูงค่ะนานๆทานได้แต่อย่าทานบ่อย นะคะอันนี้ให้สามตัวนี้ประมาณ ครึ่งส่วนได้นะคะ เพราะกุ้งตัวเล็กก็อ่ะทีนี้เมื่อเช้า เมื่อเช้าใครทานอะไรบ้างหลากหลายอยู่แล้วแต่ละบ้านนะคะเคยสังเกตไหมเวลาไปสั่งอาหารที่ตามร้านตามสั่งเนี่ยบางบางบ้านอาจจะปรุงอาหารทานเอง บางบ้านเออด้วยภาระงานต้องมาฝากท้องไว้ที่โรงพยาบาลหรือ ร้านข้างบ้านอ่ะเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราสั่งอาหารเนี่ย ในชามเนี้ยสมมติชามนี้เป็นอ่ามื้อเช้าสุดหรู ข้าวต้มปลา เคยสังเกตไหมคะว่าในชามเนี้ยมันจะได้พลังงานเท่าไหร่เคยลองลองคิดไหม จากที่เราเรียนรู้แล้วว่าอาหารแรกเป็นอ่ะไอ้ข้าวห้าทัพพีไปผักห้าทัพพีผักไอ้ผลไม้สามจานเล็กน้ำมันสามช้อนชาเคยนึกไหมว่า ไอ้ส่วนผสมที่มันอยู่ในนี้ มันเกินหรือมันขาด จากพลังงานที่เราควรได้รับ น่าจะอ่ามาลองดูนะคะเอาใครจะเป็น หน้ามาให้เราอ่ะ อ่าฝั่งนี้คุณป้าขาลองดูนะคะอ่ะ ในนี้ เดี๋ยวส่งต่อ เนื้อปลา อาจารย์สอนไปแล้วใช่ไหมคะสองช้อนกินข้าวเท่ากับ หนึ่งส่วนวันหนึ่งกินได้เท่าไหร่นะคะ แปดช้อน
แปดช้อน
อ่ะคุณป้าคุณป้าคิดว่าปลาในนี้ได้กี่ช้อนอ่ะลองดู ช่วยกัน อันนี้จากของจริงนะคะที่ที่ ที่ร้านเขาขายเลยนะ อืมอืม แปลว่าอะไรคะพี่
อืม
อือ
อยากทานอ่ะ
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวหนูจัดให้เอาเอาเวียนกันดูเวียนกันดูอ่ะนะคะแล้วก็ลองสรุปให้หนูดูว่า
อยากทาน น่าจะห้า ห้า
เนื้อสัตว์กับข้าวในนั้นกี่ทัพพีเนื้อสัตว์กี่ช้อนกี่ข้าว
ห้า
ไม่ข้าวต้มห้าปีแล้วสองทัพพีของข้าวต้ม
อ้าวเราเราลองต้อง บ่ายมาแล้วเดี๋ยวจะหลับแล้วต้องคิด ให้ใช้สมองนิดนึงเออเราต้องใช้คำนวณนิดหน่อย เราจะได้รู้แล้วทีนี้พอไปสั่งข้าวต้มปลานึกออกเลยโอ้ยอันนี้ สองร้อยห้าสิบเท่าไหร่แคลอรี่อ่าได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวฟังได้เท่าไหร่ เนื้อสัตว์ถึงกี่ช้อนได้ ห้าชิ้นอ่า
มีห้าชิ้น ประมาณ
กี่กี่ช้อนได้
ประมาณหนึ่งได้สอง
สองช้อน
สองช้อนชาไอ้สองช้อนโต๊ะปะ
สองช้อนโต๊ะเกินไหมหนึ่งช้อนโต๊ะ
เกินเกินเกิน
สองช้อนโต๊ะ
ห้า
สามช้อนโต๊ะ
ห้า
สี่ช้อนอยู่นี่ได้ เท่าไหร่คะ
สี่ช้อน
ทางนี้ทางนี้บอกสี่ช้อน อ่าดูทางนี้บ้าง ดูข้าวด้วย
ดูนะดูนะไม่ได้ชิม
อ่ะ
เยอะอยู่เนาะ
ฝั่งนี้ฝากดูข้าว
ข้าวในสองทัพพีแน่เลย
อุ้ยดูแน่เลยดูพี่นิดดูแน่เลย เมื่อเช้าที่กินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ ทำไมร้านนี้ให้ปลาเยอะนะ
นี่เขียวๆปลายๆอยู่นะ
ทำไมร้านนี้ให้ปลาเยอะจังอะ ร้านตรงไหนเนี่ย
จะไปกินใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเฉลยว่าชามนี้พลังงานเท่าไหร่
หนึ่ง ปลาชิ้นเยอะนะสอง
เท่าไหร่แล้ว
สามสี่แหละ
อ่าถึงสองอ่าสี่ช้อนได้ไหม โอเค
ข้าวข้าว
ข้าวถึงสองไหมข้าว
ข้าวสองแหละ
ข้าวสองทัพพีได้ไหม
ได้
อ่า
เพราะข้าวเม็ดมันไม่ค่อยบานเท่าไหร่
โอ้ไม่ค่อยบานไปบานในท้องครับพี่น้อง
ปลาสี่แล้ว เฉียเลยเสีย
อ่าโอเคชามนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่ มาจากไหนลองคิดคร่าวๆข้าวสองทัพพีได้เนาะ
ข้าวสองทัพพีแปดสองสิบหกร้อยหก
อ่าเพราะว่าข้าวไม่ไม่อ่าเป็นลักษณะเป็นข้าวสวยที่มาต้ม
แปดสองสิบหก
เนื้อปลาเท่าไหร่คะ
สี่
ถึงไหมหนูว่าแต่เมื่อกี้บังเอิญน่าจะน่าจะเกินสองร้อยห้าสิบแหละเพราะปลามันต้องสี่ช้อน
ปลาชิ้นมันใหญ่มากเลยอ่ะ
เนาะ
ข้าวไม่เท่าไหร่แต่ปลาเยอะ
ทีนี้ ถ้าถ้าเราอยาก ถ้าเราจะอยากลดพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตในส่วนของข้าวแป้ง อาจารย์พัชราพรบอกว่าไงอาจารย์พัชราบอกว่าไงนะ
จานนี้กินได้สองคนอ่ะ
อ๋อ แบ่งให้เพื่อนอีก ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าไม่เพิ่มน้ำหนักเรา
จริงๆได้ถ้าคนกินน้อยนี่สามคนเลยนะเนี่ย
แล้วหลักหนึ่งบอกเขาว่า ยังไงเอ่ยถ้าจะลดในส่วนของน้ำน้ำมันเพราะน้ำมันมันให้พลังงาน
ไม่ใส่กระเทียมเจียว
ไม่ใส่กระเทียมเจียวแต่ขอโทษทีพี่ท่านสั่งกระเทียมเจียวเพิ่ม ใช่อ่าว่าตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นตัวที่จะเพิ่มเพิ่มน้ำหนักตัวเราด้วยเพิ่มพลังงานใช่ไหมเพราะน้ำมันหนึ่งช้อนชาให้เท่าไหร่ละคะสี่สิบห้าอ่า เมื่อเช้าอาจจะทานนมพร่องมันเนย
หลังจากฟังการอธิบายเรื่องปริมาณอาหารและพลังงานอาหารในแต่ละจานหรือว่าแต่ละมื้อแล้วนะคะ เพื่อให้ครบสูตรในการลดพุง เราจะต้องมาขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายให้เหมาะสมและถูกวิธีถึงจะลดพุงได้ค่ะ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือการออกกำลังกายด้วยยางยืด ซึ่งเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อต้นแขน ทำให้ได้ออกแรง ทำให้กล้ามเนื้อต้นแขนกระชับ แหมดูแต่ละคนสิคะ ตั้งอกตั้งใจกันใหญ่เลยค่ะ
นะคะ หนังสติ๊กก็เป็นของประเทศไทย แต่ว่า มันจะต้องมาร้อยร้อยต่อกันเรื่อยๆนะคะ เราสามารถทำเองก็ได้ที่บ้าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมีเยอะ จะว่าว่าจากของต่างประเทศก็ได้เนอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นำเข้ามันราคาถูกแล้วนะคะ เขาก็ผลิตเส้นยางที่คือไม่สะดุดมือนะคะ เหมือนมาขายของแต่ไม่ใช่นะคะ ก็คือสำหรับแล้วก็แรงตึงเนี่ยจะคงช่วงระหว่างเขาเรียกว่าดึงไปแล้วเนี่ยจะมีแรงต้านคงที่ แต่ถ้าเป็นหนังสติ๊กเนี่ยมาแล้วแต่ความเขาเรียกว่าอายุของมันด้วยบางทีเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแข็งนะคะ ก็เลยผลิตตัวนี้ออกมาเขาเรียกว่าตัวนี้เรียกว่า resistive band นะคะ ถามว่าใช้อะไรใช้ประโยชน์อะไรได้จากเขา เป็นการออกแรงแบบแรงต้าน นะคะ สิ่งที่จะทำให้ทุกท่านได้จากเครื่องอุปอุปกรณ์นี้ก็คือกล้ามเนื้อจะมีกำลังมากขึ้นนะคะ เราเริ่มจาก ท่าแรกเลยละกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็วอร์มเบาๆ เวลาสังเกตว่าถ้าจับ ปลายห่างก็จะ เบานะคะ แต่ถ้าอยากได้แรงตึงมากขึ้นก็จับสั้น นะคะ ไม่ต้องกลัวขาดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องไปดีดอย่างนี้ไม่ได้ หรือว่าทำเป็นละเมอแล้วขึ้นมาอย่างนี้คนข้างไม่เอานะคะ อ่ะตอนนี้ลองสวัสดีกันได้ไหมลองจับยางมาโอเค เริ่มนะคะ เริ่มแรงขึ้นนับ จัมแล้วก็จัมออกข้างนะคะหนึ่งสองสามแล้วผูกสามพอสามพอ อ่ะเอาใหม่ค่ะ เราพร้อมๆกันเลยนะ นับ ยืดออกไปหนึ่งสองสามสี่อ่ะเมื่อกี้บอกสาม เอาไปค่ะนับสี่แล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่รู้สึกออกแรงตรงไหน ต้องตอบให้ถูกไม่งั้นก็ไม่เลิกกันเลยตรงนี้อ่ะอ่านับหนึ่งสองสามเริ่มจากเฉียงลงเลยนะคะเฉียงลงซ้ายนับหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยค่ะเฉียงลงขวานับดึงหนึ่งสองสามสี่ห้าดีค่ะเฉียงลงซ้ายค่ะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า เฉียงลงขวาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเริ่มทำเหมือนตรงนี้เป็นแรงดึงยางมันจะดึงเราไปข้างหลังถูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นท่าที่ได้คือกล้ามเนื้อด้านหน้านะคะอ่าบินมาข้างหน้าค่ะหนึ่งเวลาผ่อนกลับเบรกด้วยนะคะเบรกสอง อ่ะไปค่ะบินหนึ่งไปสอง สาม สี่ไปลึกๆห้า อีกค่ะอ่ะเอามือไว้ตรงนี้ อ่า เวลาปล่อยปล่อยลงไปอย่างนี้เลยปล่อยลงให้ยางดึง แต่ว่าเวลาขึ้นมาก็ดึงไปเหมือนกันดึงยางสูงเหมือนกัน ใจเย็นๆนะเดี๋ยวก่อนนะ ดึง อันนี้ได้กล้ามเนื้อ เอวสาม สี่ ห้าพอไหมไหวไหมหก เจ็ด แปด เก้า
Check it out like this, we don't stop. Check it out like this, we don't stop. You don't get no tick tick tack that party when the some of the on the rap hip hop techno all the junk to make it rap go one two three cause I never ever let go. You don't get no tick tick tack that party when
นานแล้วลูกมาตั้งครั้งที่สองครั้งครั้งที่หนึ่งป้ามาไม่ทันมาครั้งที่สอง ก็ลดลงทุกครั้งที่คุณหมอสั่งไปหรือ อาจารย์ที่สอนไปอะลูก ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมโครงการนี้ ทำให้ป้ารู้สึกว่า ป้าแข็งแรงขึ้น เมื่อก่อนป้าก็จะอุ้ยอ้ายเหมือนกันแต่ก็ลดได้หลายกิโลแล้วนะ ก็รู้สึกว่าตัวเองคล่องขึ้น ความรู้ดีมากเลยลูกเรื่องทานอาหาร เรื่อง การออกกำลังกายเรื่องทานอาหารเรื่องข้าวเรื่องผลไม้มันมีส่วนได้เยอะเลย เมื่อก่อนป้าไม่รู้นะว่าปริมาณอันนี้ต้องทานอย่างนี้ป้าก็ตามเรื่องตามปากไปเรื่อยเลยตอนนี้ต้องมีปริมาณเท่านี้เท่านี้แล้วก็สามารถคุมตัวเราได้ ดีใจมากลูกได้ได้มาอยู่โครงการนี้ขอบพระคุณคุณหมอและคุณพยาบาลทุกๆท่านเลยที่ช่วยให้ป้าได้มีโอกาสเข้าโครงการนี้โอ้โหอยากให้มาเลยค่ะอยากให้มาทุกๆท่านเลยดีมากเลยค่ะโครงการนี้ คุณหมอบริการแล้วก็ไม่ได้เสียอะไรเลยมีแต่ได้ลูกเดียวทาน <laughs> ได้ทุกอย่างเลยเนี่ยเครื่องออกกำลังกายวันนี้คุณหมอก็แจกให้อีก โอ้ไม่ต้องเสียอะไรเลยแล้วก็สุขภาพตัวเรารู้สึกดีใจมากที่ได้เข้าโครงการถ้าใครอยากเข้านะคะเชิญเลยที่เนี่ยดีมากเลย
ร่วมมาระยะนานหนึ่งฮะ ครับได้รับความรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อนหรือไม่ก็บางทีก็หลงลืมไปก็ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายการรับประทานอาหารครับก็ดีขึ้น ก็อยากจะให้มา ออกกำลังกายเพื่อที่สุขภาพตัวเองจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ครับผมจะได้ไม่ต้องมารับยารับอะไรพวกนี้ ครับ
ครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมในโครงการรวมใจลดพุงทั่วไทยถวายไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษาที่วชิรพยาบาลแห่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับโรคอ้วนเนี่ยถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยอาจจะมีโรคอื่นๆตามมาได้อีกหลากหลายโรคเลยนะฮะที่สำคัญครับเราควรที่จะดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโดยจำง่ายๆนะครับหลักสามอด้วยกันนะฮะนั่นก็คืออาหารนะครับออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์นะครับเราต้องมีการควบคุมอาหารให้ดีออกกำลังกายอย่างพอเหมาะและที่สำคัญต้องมีความตั้งใจที่อยากจะลดนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมทำได้แค่นี้นะฮะก็สามารถที่จะลดพุงได้แล้วก็ไร้ปัญหาเรื่องโรคอ้วนแน่นอนครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามกันต่อในช่วง Health Tips ครับ